Yo, it's really flow, you know what I'm saying, man?
กายไม่มึง intro ไม่ต้องไป
Listen, hey พวกกูทำเพลงกันจนหูอื้อนะกูจำซ้ำทำล้ำมันกันจนรู้เรื่องนะคนฟังก็ฟังอะฟังซ้ำมันกันจนหูเคลื่อนนะไม่มีคอนเทนต์แต่คอมเมนต์กันว่า พวกกูทำเองกันมาจากศูนย์เพื่อนตอนกูเคลื่อนทับเคลื่อนพลนะเหมือนทั้งฝูงเคลื่อนแต่อยากรู้จักมันแค่ต้องเข้ามาคุยทางปากเห็นอยู่เพลงกูมีคำหยาบแล้วพวกมึงจะรู้เพื่อกี่วันกี่เดือนกี่ปีเวลามันก็ยังผลักไปนะ flow กู on fire ก็ยังไม่เห็นใครจะมาดับไฟนะสนายกับแฮดคิกก็พาพวกกูมาใกล้จัดจากกี่ทศวรรษก็ยังกระแทกเข้าไปที่ตับไตนะพวกมึงควรมาฟังกันชัดๆและไม่ว่าจะฟังใครนะกูยอดรักในทุกวักและพวกกูสลักใจนะไม่มีเฮียอะไรสักอย่างนะกูมีแต่ซับไทยนะมึงก็ดูดิโจรสลัดธงมันยังตวัดไกวนะที่ไม่เคยแรปเพราะกูไม่มีเฮียอะไรจะพูดว่ะแต่พูดก็พูดแต่แรปของมึงกับกูแม่งห่างไกลนะจะเพลงจะเงินมึงก็ไม่มีเฮียอะไรมาสู้ว่ะแต่ที่เก่งกว่ากูคือมึงเป็นลูกที่แม่ลำบากใจนะวินิจฉัยจากพยานเลยไม่ว่าจะข่าวใดคือมึงตบเม็ดกันไปหนักแล้วมึงก็เลยปากไวนะพอดีไม่สนว่าไอสัตว์ที่มึงมากลับใจแล้วมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะถ้ามึงไปด่าใครน้องจำไว้ในเฮียมึงไปด่าใครมึงจะมีราคาที่ต้องจ่ายเหี้ยแม่งจำความกูไว้เลยสัตว์เอ้ย
พอแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ต้องด่ามันหรอพี่
ไม่ตามกูมั่งไอ้เหี้ยยังไม่
ไป
โอเคสัตว์ได้ตากูบ้างจากที่กูวินิจฉัยนะเหี้ยตัวเนี้ยเบอร์ยาแน่นอนไม่รู้ชนิดไหนวะแม่งนั่งไอ้เหี้ยเอาชีวิตไปเดิมพันมึงรีบทำเพลงเถอะจะได้มีคอนเสิร์ตเราจะได้เจอกันนะที่พวกกูเพียรกันในสัตว์ตั้งแต่วันแรกบอกไว้ก่อนน้องความเกรียนไม่ทำมึงดังแน่ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมึงไอสัตว์กูเอาไม่อยู่ด้วยเย็ดแม่พวกพ้องกูไอสัตว์ที่เขาไปตามแก้มึงอะคือพวกกูมีเพลงใหม่รอระหว่าง render อยู่ไอสัตว์เดี๋ยวกูสปอนเซอร์เองเกมเนี่ยเย็ดแม่ให้มึงเป็น player พอกูไม่เล่นด้วยไอสัตว์ไม่ชิงดีชิงเด่นเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี FC กูมีเด็กไอสัตว์นี่ real rap freestyle กูเลยไม่ได้เซ็นเซอร์ track เนี่ยไม่ได้มีที่ให้มึงดีเบตด้วยแค่ลมปากเนี่ยทำมึงร้อนเผ็ดเย็ดแม่นี่แรป pure แป๊บเดียวไอสัตว์15 นาทีเสร็จมึงเข้าใจไหมสัตว์ แล้วเดี๋ยวมึงก็เพี้ยนต่อพอไม่มีเสพเงินทองไม่มีเก็บไอ้เหี้ยเสือกใช้ชีวิตแบบทำตัวเสียราคาเสียนิสัยเลยสัตว์นี่แรป pure มึงฟังดูเหนียวกันชิบหายเลย
ควยไรสัตว์ไอเด็กเคียไอเด็กนรกน้ำมึงก็ไม่ค่อยอาบแม่งเหม็นสาบไอสกปรกวันไหนมึงเจอกูถือไม้เรียวมาเดี๋ยวมึงได้วิ่งจนฝุ่นตลบอย่าให้กูเจอมึงรับรองกูฟาดแม่งจนสุดระบบกูไม่ตรงไม่ต่อยแต่ส่งคนไปเย็ดตูดจนหดฟาดแม่งจนกว่าจะหลับแบบยมทูตเรียกไปพบเนรคุณหน้าไหวหลังหลอกมีอยู่ในตัวมึงครบปีนเกลียวนักเดี๋ยวเจอส้นตีนพวกพี่น้องกูเตะสลบช้ำทั้งระบบทั้งตัวทั้งใจมึงเจ็บไปหมดอยากจะมีแบนขับแต่ไม่มีวินัยทำตัวเป็นเด็กกระโปรงงานการไม่ทำหาแต่เรื่องดราม่าคนเสพเสลอตลกผู้หญิงที่เอามึงแม่งก็มีแต่เด็กใจแตกหาแสงกันหมดฉลาดแต่เรื่องโง่ๆหักหลังเพื่อนคนแบบแม่งอย่าไปคบแต่หากมึงยังไม่ได้จับขอให้ได้ใบแดงลอยมือโดนมึงส่งไปลบที่ชายแดนขอให้มึงโดนยิงตายในสนามรบกลายเป็นศพแบบมึงมันเหี้ยเกินจะคบไอเด็กนรกไอเลว
ไม่มีใครมาค่อยมาอยากจะด่าพวกกูเลยมึงรู้เลย
ก็อยากเจอใครอยากเจองานคอนเสิร์ตเจอ
Riot Beats,
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กนรกไอสัตว์รู้จักไหมไม่เลียวอ่ะ กูเจอมึงนะ ยกฟาดแม่งตูดลายไอ้เหี้ย ฟาดได้ไหมเลียวพี่
เปไหนสัตว์
มึงเจอแน่ต่อให้มึงวิ่ง4 คูณ 100มึงก็หนีกูไม่ทัน เพราะว่ากูวิ่งเร็วมาก หนมเบื้องต้มเครื่องสองห่อมึงเตรียมเลย